เอาละครับในเบรกที่สองนะครับกับรายการเจาะสนามลีกภูมิภาคกับเลขาเดย์นะครับในเบรกนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับสมุทรสาครกันนะครับสมุทรสาคร เอฟ ซี นั่นก็คือเสี่ยแบงค์นะครับกิระวิศน์ พิทยภูวนันท์นะครับเป็นประธานสโมสรของสมุทรสาคร เอฟ ซี สวัสดีครับเสี่ยแบงค์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็เปิดฤดูกาลแล้วนะฮะ
ครับ
<laughs> เราจะมาคุยย้อนหลังกันนิดนึงนะครับพอดีว่า
ครับ
เราก็จะเป็นเบรกสักทีมหนึ่งวีคหนึ่งนะครับ ตอนนี้สมุทรสาครเป็นไงบ้างฮะสำหรับสภาพทีมที่แข่งไปแล้วสองแมตช์
ครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เด็กส่วนใหญ่ก็ร่างกายก็ค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับแต่ก็ยังขาดเรื่องความเข้าใจการจูนระบบเข้าหากันของผู้เล่นนะครับเพราะว่าปีนี้เราเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเกิน
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรา
โอ้ ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคนเนี่ย
อืม
เป็นเด็กเก่าประมาณ แปดเก้า คน ดังนั้นปีนี้ก็เลยต้องใช้เวลาปรับจูนนิดนึงครับแต่ว่า
อืม ครับ
สิ่งที่เรากับโค้ชได้เห็นก็คือคุณภาพของตัวผู้เล่นเนี่ย
อืม
ดีขึ้น ทุกๆตำแหน่งดีขึ้นยกระดับขึ้นครับ
ครับ ยกชุดออกไปเหลือเก้าคนนะฮะแล้วได้โค้ชหนุ่มเข้ามาโค้ชหนุ่มชื่อจริงอะไรนะอานนท์
ครับ ครับผม ครับอานนท์ครับ
อานนท์บรรดาศักดิ์ นะครับ
ครับผม
ซึ่งโค้ชคนนี้เป็นโค้ชที่ตามเตโก้มาโหเจ็ดหกปีอะ ห้าหกปีนะครับตรงนี้ได้มาได้ไงครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็เนื่องจากที่เราตอนนั้นเราดิวกันเกี่ยวกับ ทีมระดับไทยลีกนะครับ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นเราเรากำลังมีเป้าว่าเราจะทำทีมไทยลีกเราก็เลยมีการพูดคุยโค้ชที่มีคุณภาพหรือเอ่อมีประสบการณ์ในระดับการทำทีมไทยลีก
ครับ
ก็เลยมีส่วนหนึ่งในการได้คุยกับโค้ชหนุ่มเขาถึงการจะดึงเซโก้เข้ามาทำทีมไทยลีกตอนนั้นนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็เลยมีการพูดคุยกันมีการแสดงวิสัยทัศน์การทำงาน
อืม
ที่เขา present ให้เราฟังเนี่ย
อืมอืม
เราก็มองถึงว่าเออเขาเอ่อค่อนข้างมาตรฐานการทำงานมีคุณภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็ยกระดับ เอ่อขั้นตอนการฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยมากกว่าที่เราเคยสัมผัสมานะครับ
อืม
เอ่อเราก็เลยเอ้ย ไม่ได้ทำทีมไทยลีกแล้วเตโก้เองก็กลับไปทำทีมที่อินโด
ครับ
โค้ชหนุ่มเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไร
อืม
อ่าก็คุยกันถึง academy ก็มีการวางรากฐาน academy ให้ผม
ครับ
ผมก็เลยบอกอ่ะนั้นโค้ชหนุ่มมาทั้งทั้งทั้งมาทำทั้งระบบเลยดีกว่า ก็มาดูแลทั้งทั้ง
อืม
ผู้ใหญ่แล้วก็ academy เลยก็ดูทั้งทีมทีสามแล้วก็ช่วยวางโครงสร้าง academy ให้เพราะว่าเราก็อาศัยประสบการณ์โค้ชหนุ่มที่เขาเคยอยู่กับเยาวชนทีมชาติมาอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืมอืม
มามาช่วยให้คำแนะนำเราก็เลยตกลงก็ปรงใจกันเอาโค้ชหนุ่มมาช่วยทำที่
<laughs>
สามหน่อยเขาก็มองเห็นเราว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนคือเราต้องการขึ้นขึ้นชั้นไปทีสองนะครับ
ครับ ครับ
เขาก็มองว่าเออทีมเนี่ยไม่ได้ ส่งบอลเล่นๆจบไปฟรีๆอะไรเงี้ยนะครับเป้าหมายคล้ายๆกันมีความทะเยอทะยานเหมือนกันก็ก็เลยร่วมร่วมงานกันครับ
อืมอืม อืม ครับอ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงนะได้ตอนแรกจะไปทำไทยลีกนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดเอ่อจะเอาเขามาทำอ่าทีทีสามครับ
<laughs> ครับ อืมอืมอืม
เอ่อเราก็พยายามทีสามเราก็พยายามมองโค้ชคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพออ่าเราไม่ประสบความสำเร็จในการดิวทีมไทยลีกก็หันกลับมาทีสามเราก็เอ้ยเออโอเคคนนี้โอเคละอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืมถามกลับไปนิดนึงฮะในช่วงที่โอ้โหตอนนั้นกระแสที่จะขึ้นไปทำไทยลีกเลยเนี่ย เป็นยังไงครับตอนนั้น
ครับผม ครับตอนนั้นที่เราจะทำไทยลีกก็คือเอ่อโครงสร้าง งบประมาณหรือจะเป็นเรื่องอ่าการพัฒนาสนามวางแผนสนามเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยเราดิวไป
อืม อืม
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ตัวผู้เล่นเนี่ยมีการคุยกันมีการอะไรกันไว้หมดแล้วสปอนเซอร์มีการเจรจากันหมดแล้วสนามมีการวางแผนการเตรียมจะ
อืม
ทำสัญญาจ้างทำกันหมดแล้ว
อืม ครับ
นะครับแต่ก็มามาล้มเรื่องการซื้อขายกันในขั้นตอนสุดท้ายก็เลยแป๊กไปหน่อยเลยพลาดกันไปซึ่งก็ในจังหวัดก็คึกคืนนะครับในจังหวัดก็การตอบรับหรือข่าวสารที่
อืม อืม ครับ อืม อืม
แฟนบอลสื่อออกไปในการที่จะมีทีมไทยลีกในสมุทรสาครก็ได้รับความสนใจ
ครับ อืม
ทั้งในจังหวัดแล้วก็ไปถึงพม่าเลยเพราะว่าเราเองก็ตอนนั้นก็มีมีกระแสข่าวว่าจะดึงซูเปอร์สตาร์ของเขามาด้วย
<laughs> เออเออ ครับ อืม
สื่อพม่าก็ประโคมข่าวใหญ่เลยก็กลายจะเป็นแบบข่าวใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย
ครับ อืมอืม
ก็พลาดไปก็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 เสียโอกาสเหมือนกันเราเองก็อยากจะอ่าอย่างที่ว่าบอกนะครับคือ
ครับ
เราอยากจะทำฟุตบอลมากกว่าตลาดคนไทยนะครับเราก็เลย
อืมอืม
มองมองถึงตรงนี้เข้ามานะครับเพราะว่าถ้าเป็นสมุทรสาคร เอฟซี นะครับที่ทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นระดับแฟนบอลระดับล่างนะครับที่ยังไม่เคยดูไทยลีกแต่ถ้าเราดึงไทยลีกมาเล่นที่สมุทรสาครเนี่ย
ครับ อืม
แล้วเอาตัวทีมชาติพม่ามาเนี่ยมันจะทำให้เราขายได้ทั้งตลาดแฟนบอลไทยและก็แฟนบอลของชาวพม่าเมียนมาพวกนี้ด้วยครับ
ครับ อืมครับเมื่อหลังจากอืมติดต่อไม่ได้นะครับล้มเลิกกันไปก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่สาครที่ทีสาม
ครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นเป้าหมายยังไงฮะสำหรับทีสามในตอนนี้
ครับเป้าหมายตั้งแต่ผมเข้ามาทำ ทีมนะครับผมก็เป้าหมายผมเนี่ยก็แน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคือเราต้องการทำทีมให้เดินหน้านะครับเดินหน้าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเรื่องผลงานหรือเรื่องแฟนบอลเรื่องการตลาดหรือเรื่องระดับ
ครับ
ชั้นนะครับเอ่ออย่างเรื่องแฟนบอลเนี่ยจากปีแรกที่ผมเข้ามาตอนปี สองพันสี่
อืมอืมอืม
นะครับปีนั้น อ่าปีสองพันสิบสามเนี่ยตอนผมทำเนี่ยแฟนบอลไม่เกินห้าร้อยคนไม่เกินสี่ร้อยคน
อืมอืมใช่
นะครับปีแรกผมเข้ามาทำก็แฟนบอลก็เพิ่มขึ้นเป็นพันกว่า จนปีที่ผ่านมา สองพันกว่า สามพัน นะครับ
อืม
อ่าผลงานจากไม่เคยไปแชมเปี้ยนลีกผมก็ทำพาจนเป็นแชมเปี้ยนลีกแชมป์โซนสองสมัยติด นะครับ
ครับ
อ่าก็เหลือแค่การเลื่อนชั้นอย่างเดียวที่ยังเป็นเป้าหมายที่ อ่าเราต้องการอยู่นะครับในส่วนของเรื่องการตลาดการตลาดเราก็ถือว่าเป็น
อืม
ทีมที่น่าสนใจในระดับหนึ่งเพราะว่า อ่ามีการลงข่าว
ครับ
ในส่วนของ ข่าวไม่ใช่ข่าวกีฬาเป็นข่าวอ่าเนชั่นเป็นข่าวเกี่ยวกับธุรกิจที่เขามองถึงธุรกิจที่เป็น เอ อี ซี
อืม
เขาเลยมามองว่า ทีมฟุตบอลทีมนี้จะทำเป็นธุรกิจ เอ อี ซี หรือเปล่า
อืมอืม
อ่าก็มีการมาทำข่าวแล้วก็มองว่าเราประสบความสำเร็จในเรื่องการตลาด
อืม
นะครับที่ว่าทำให้ทีมฟุตบอลสโมสรในประเทศเนี่ย สื่อพม่าเอาไปทำข่าวได้
อืมอืมครับ
เราก็โอเคประสบความสำเร็จตรงนี้แล้วเหลือเพียงแค่การเล่นชั้นอย่างเดียวดังนั้นเราก็เลยมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วว่ายังไงเราก็ต้องเลื่อนชั้นให้เร็วที่สุด ภายในปีนี้
อืม ครับ
ยิ่งดีครับ
ตรงนี้เนี่ยระหว่างที่ คุณแบงค์เข้ามานะครับหลังจากที่มีแฟนบอลแค่ห้าร้อยคนเนี้ย
ครับ
สิ่งแรกๆที่คุณแบงค์ทำเนี่ยที่เพิ่มมาเป็นพันสองพันเนี่ยคืออะไรฮะ
ครับ
ในการตลาด
ครับ คือคือผมนะครับค่อนข้างจะ อ่าเป็นกันเองกับแฟนบอลนะครับ
อืม ครับ
คือเราจะเป็นประธานสโมสรที่
อืม
นัดไปเยือนเนี่ย บางครั้งผมก็ยืนเชียร์อยู่กับแฟนบอล
โอ
ค้รับ
ครับ
อ่าผมก็อยู่กับแฟนบอลอยู่ในอัฒจันทร์กับแฟนบอลบางครั้งผมก็ไม่ได้ไปนั่งในเบนซ์นะครับ
อืม
ไม่ได้นั่งขอบสนามผมก็อยู่กับแฟนบอลและในบ้านเนี่ยผมก็ต้อง อยู่กับแฟนบอลนะครับบางครั้งแฟนบอลเนี่ยเข้าถึงตัวเราได้นะครับแฟนบอลจะมีการนัดนัดพูดคุยกับแฟนบอลอยู่ตลอดเกือบเกือบทุกเดือน
ครับ อืมอืม
นะครับมีการจัดตั้งกลุ่มแฟนบอลโดยที่ หาแกนนำของแต่ละกลุ่มกลุ่มเนี่ย
ครับ
เข้ามาอยู่รวมกันอ่าแล้วเราก็ตั้งกลุ่มไลน์และตัวผมเองก็อยู่ในกลุ่มไลน์นั้นเพื่อเพื่อง่ายต่อการสื่อสารก็เลยทำให้เหมือนกับ
อื ม
มันไม่ใช่ทีมฟุตบอลมันคือครอบครัว
ครับ
นะครับเราคือพี่น้องกันเราไม่ใช่ประธานสโมสรเราไม่ใช่แฟนบอลไม่ได้ไม่มีการแยกแยะคือเราคือคน
อืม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 
จังหวัดเดียวกันแล้วก็รักในสิ่งเดียวกันแล้วก็เชียร์ในสิ่งเดียวกันมากกว่ามันก็เลยทำให้แฟนบอลมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับนี่ถือว่าเป็นเป็นความลับการตลาดเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
<laughs> ทีมอื่นนะฮะถ้าถ้าได้ยินได้ฟังแล้วนะนี่คือวิธีการตลาดเบื้องต้นนะครับ กับแฟนบอลแฟนคลับเลยนะฮะ
ครับ
ปีนี้นะครับ ที สาม แบ่งเป็นสองโซนโซนบนโซนล่างแล้วเอาหัวหัวมาเลยนะฮะ top
อืม
top four top five เนี่ยมาในแต่ละภาค
ครับครับ
มันเปลี่ยนแปลงจาก
อืม
ที่เสี่ยแบงค์เคยเห็นจาก ดี สอง เดิมยังไงฮะ
อืมโอ้โห
ตอนนี้มาตรฐาน
ผมผมผมโอเคนะผมว่ามัน
อืม
มันยากขึ้นแต่มันก็สนุก
อืม ครับ
มันมันไม่มีหมูให้เราเคี้ยวเลยอ่ะอ่าผมพูดตรงๆ
อืมอืมใช่ใช่
คือทุกทีมเนี่ยมีคุณภาพใกล้เคียงกันมากสามารถแพ้ชนะได้หมด
อืม
อยู่ที่วันนั้นใครดีกว่ากันอ่าทุกทีมเนี่ยศักยภาพผู้เล่นนะครับเรื่องความพร้อมในเรื่องของสนามของแฟนบอลเนี่ยยกระดับขึ้นหมดเลยจาก
ครับ ครับ อืม
เมื่อก่อนที่เราเคยอยู่ ในเป็นโซนตะวันตกหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
บางครั้งเป็นแค่โซนตะวันตกเนี่ย ผมเนี่ยสมุทรสาคร
อืม
เอฟซีเนี่ยไปทีมไหนผมก็เป็นเจ้าบ้านทุกที่
อืมอืม
เพราะแฟนบอลผมไปทีสี่ห้าร้อยคนตลอด
แฟนบอลเยอะ <laughs> ครับ
อ่าแต่พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมเจอทีมที่เป็นหัวกะทิเป็นทีมแนวหน้าและของโซนต่างๆเนี่ย
อืม
แน่นอนแล้วครับแฟนบอลเจ้าบ้านเยอะ
อืมใช่
เราก็จะโอ้เป็น feel ที่แบบ ไปเยือนเขาความกดดันเยอะขึ้นแล้ว อ่าแต่เคยไปเยือนเขาเราเสียงดังกว่าเขากลายเป็นเยือนเขาเขากดดันเราแล้ว
อืมอืม อืม
แล้วก็ไปเจอฟุตบอลที่ต่างโซนเนี่ยวิธีการเล่นก็หลากหลาย แตกต่างกันไม่เหมือนกับที่เคยเจอกันอยู่ซ้ำๆซากๆสี่ปีห้าปี
ครับ อืม
เราก็รู้แล้วว่าเล่นกันยังไงเจอกันทำยังไงแต่พอไปเจอทางใต้บ้างเจอทางตะวันออกบ้างเจอเด็กทีมมหาลัยบ้างโอ้ผมว่ามันมันสนุกมันสนุกขึ้นแต่เป็นงานที่ยากขึ้นอันนี้ยอมรับเลยครับ
อืม ครับ เรียกได้ว่ามีมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับใน
อ่ามีเสน่ห์ครับใช่ใช่ครับ
ในทีสามนะ
ครับ
แล้วแล้วการเดินทางฮะสำหรับสาครเองนี่วางยังไงครับการไปไกล
ก็ ก็ของผมก็มีไกลๆที่ ที่หนักๆหน่อยก็คือลงใต้นะครับ
ๆครับ
ก็ห้าทีมนะครับ
อืม
อ่าตรงนี้ก็คงต้องก็มีการไปพักล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นปกติเพราะเราก็เคยสัมผัสเอ่อประมาณนี้ในตอนรอบแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว
อืม อืมอืม
ที่ว่าเราจะต้องไปอีสานไปตะวันออกอะไรเงี้ยอ่าตอนนี้ก็เปลี่ยนมาลงใต้เนี่ยอ่าก็คิดว่าระบบการจัดการไม่ต่างกันมากนะครับแต่ของผมนี่ก็ยังถือว่าไม่หนักเพราะเราอยู่ในกลุ่มตรงกลาง
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับ เราก็ยังทีมอยู่ช่วง รอบๆบ้านเราเยอะนะครับก็จะหนักหน่อยก็คือทีมจากทางใต้ที่จะขึ้นมาหนักจะหนักหน่อย
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็ต้องวางแผนเรื่องฤดูที่เปลี่ยนที่แตกต่างของแต่ละพื้นที่ นะครับ
อืม
อย่างบางครั้งไปช่วงเดือนนี้ของของที่นั่นสภาพอากาศเป็นยังไงร้อนจัดไหมฝนชุกไหมตรงนี้ก็ต้องมาวางแผนกันนะครับก็จะไปด้วยรถหรือไปด้วยเครื่องบินนะครับตรงนี้ก็ก็ก็คือโจทย์ที่ผู้บริหารทุกทีมก็ต้องทำเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ ปกติลงใต้ได้ไปก่อนกี่วันครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งเครื่องไปผมส่วนใหญ่ผมนั่งเครื่องนะครับนั่งเครื่องก็จะล่วงหน้าไปวันเดียวแต่ถ้าถ้านั่งรถไปก็จะล่วงหน้าสองวัน
อืม อืม อืมนั่งถ้าไปเครื่องก็วิ่งเข้ากรุงเทพ <laughs> นะฮะ
อ่าใช่ใช่ก็วิ่งเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปต่อเครื่อง
ครับ อืม
ครับก็ล่วงหน้าวันเดียวครับส่วนใหญ่ก็จะล่วงหน้าวันเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเดินทางด้วยเครื่องอยู่แล้วเพราะเราต้องการให้เด็กอ่าเดินทางโดยอ่า
ครับ
วิธีที่อ่าโอเคที่สุดแล้ว
ปีนี้วางไว้เท่าไหร่ครับงบของลงใต้ห้าครั้งแล้วก็ทั่วไปฮะ ทีมอื่นเขาวางกันล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม งบงบ อ๋อหมายถึงงบค่าเดินทางเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อผมก็ผมผมผมมองว่าของผมก็คงอยู่ประมาณล้านหนึ่งแหละครับ
อืม
เพราะว่าผมลงใต้ก็แค่ห้าครั้งเอง
ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่แถวนี้ก็นั่งรถสองชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว
อ่าใช่ใช่
แต่ทางทางทางใต้ก็จะเดินทางหนักเพราะว่า
ครับ
เขาต้องขึ้นภาคกลางสิบครั้งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาเขาทางใต้ก็จะใช้งบประมาณสูงกว่าในเรื่องการเดินทางแน่นอน ของผมก็ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็เรื่องงบประมาณเดินทางคงไม่ไม่น่าเกินล้านนะครับ
ครับ อืมนะฮะ เอ่อสิ่งที่อยากรู้นะครับสำหรับแฟนบอลทั่วไปแล้วก็แฟนพม่าด้วยเมียนมานะฮะที่อย่างเป็นทางการที่เมียนมาล่าสุดนี้เห็นได้ว่า
ครับผม
เอาอดีตทีมชาติมาอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็กองเซตในนี้ไม่อยู่กับทีมแล้ว
ครับผม ครับผม
ครับเป็นไง
ก็ ก็เดิมเนี่ยเราก็ดิวกองเซตในนะครับแต่ว่าเอ่อด้วย
ครับ
จากที่เขา อยู่ย่างกุ้งมานะครับ
อืมอืม
ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับ
ครับ
เขาโดนบดบังด้วยคยอโคโค่ นะครับแต่พอมาเล่นสมุทรสาครนะครับเขาก็ด้วย
อ่าใช่ใช่
ความที่เขาดังขึ้นจาก
อืม
กระแสข่าวในประเทศเขาทำข่าวกระแสข่าวในประเทศไทยทำข่าว
อืม
ก็เลยทำให้ย่างกุ้งเนี่ย ไม่ปล่อยตัวเขาแล้ว
โอ
เพราะเขาก้ลายเขากลายเป็นเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
อืม
อ่าที่ย่างกุ้งแล้วตอนนี้เพราะว่าเขาก็ติดทีมชาติชุดซูซูกิคัพด้วย
อืมอืม
อ่าก็กลายเป็นว่าเขาเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วก็ไม่ปล่อยแล้ว
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยต้องเบนเข็มไปหาคนอื่นแล้วพอเบนเข็มไปหาเอ่อหม่องระวิน หม่องระวินก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับ
อืม
สโมสรก็ไม่ยอมปล่อยนะครับแล้วหม่องระวินก็เอ่อมีชื่อติดซีเกมนะครับ
ครับ
กลางปีนี้ด้วย
ครับ
นะครับยิ่งทำให้สโมสรเขาไม่กล้าปล่อยไปใช้งานที่ต่างประเทศเลย
อืม
ครับก็เลยเราก็เลยไปอ่าดิวดิวกับทางยานาบอลที่เรามี
อืมอืม ครับ
connection ส่วนตัวอยู่ที่พอรู้จัก ก็เลยได้ทีมทุยามานะครับซึ่งเขาเนี่ยเราก็ได้เคยเห็นแล้ว
อืมอืม ครับ
เห็นเห็นเขาเล่นแล้วเพราะว่าเราเนี่ยดูเจ้าสวยตอนซีเกมเนี่ยเขาเป็นกองหน้าคู่กัน
อืมอืม ครับ อืมอืม
ดังนั้นเวลาตอนเราดูเจ้าสวยเราก็จะเห็นเบอร์ยี่สิบคนเนี้ย
ครับ
ในทีมชาติซีเกมเนี่ยอยู่ตลอดเราก็เอ้ยคนเนี้ยเออฝีมือใช้ได้นะอะไรเงี้ย
อืม
วิธีการเล่นหรืออะไรเงี้ยความสามารถส่วนตัวอะไรเงี้ยผมก็เอ้ยโอเคอยู่ก็เลยอ่า ติดต่อไปก็
ครับ
ลองเสนอขอตัวนี้มาก็เลยจบกันได้ก็เลยกลายเป็นว่ามาหนึ่งโควต้านะครับมาเล่น
อืม
ที่สมุทรสาครให้แฟนบอลเมียนมา ได้ดูต่อ
ครับแฟนบอลเยอะขนาดไหนฮะเวลาที่แบบ มีมีกองมีทีมชาติเขาลง
ก็ หลายร้อยครับ
อืมเขานัดกันรวมตัวกันมาเลยป่ะครับหรือว่ายังไงครับ
หลายร้อยหลาย ใช่ครับใช่ครับเขาเขาก็จะรวมตัวกันมานะครับบาง
อืม
บางบางอ่าบางบางที่ก็มาจากนครปฐมเขาก็จะเหมารถกันมา
อืม
นะครับมาจากกรุงเทพก็จะเหมารถกันมาแบบรถกระบะกันมาเหมารถสองแถวกันมานะครับแต่ถ้าอยู่ในจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีนั่งมอไซค์มาบ้าง
ครับ
อ่ารถรถเหมารวมรวมกันมาบ้างนะครับแล้วก็สนามเนี่ย
ครับ อืม
อ่ามันก็อยู่ใน แอเรียเดียวกันกับกับที่เขาพัก อาศัยอยู่แล้ว
อืม ครับ
มันก็ทำให้เขาเดินทางไม่ยากด้วย
ครับถือว่าจุดติดเลยนะกระแสของเมียนมา
ครับก็ก็ก็เริ่มครับก็เริ่มจุดติดครับก็เริ่มจุดติดนะครับ
ครับ สุดท้ายครับเสี่ยแบงค์พูดถึง แฟนบอลหน่อยครับอยากจะฝากอะไรแฟนบอลกับ กับเป้าหมายของทีมหรือว่าเนี่ยผลงานปีนี้ผมว่าไปไกลแน่นะครับเชิญครับ
ครับ ก็ ก็เป้าหมายของเราก็ แฟนบอลผมเชื่อเลยแฟนบอลสมุทรสาครหรือแม้แม้กระทั่งไม่ใช่แฟนบอลสมุทรสาครเนี่ย
อืม
เห็นตัวผู้เล่นที่เราเสริมเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป้าหมายเราคืออะไร
ครับ อืมอืม
นะครับ การที่เราตัวระดับไทยลีกหรือดิวิชั่นหนึ่งลงมาการที่เราตัว import จากบราซิลมาเนี่ย
ครับ
เป้าหมายคือต้องการขึ้นไปทีสองให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเล่นฟุตบอลให้สนุกนะครับให้คนที่เข้ามาดูให้แฟนบอลที่ได้ได้ดูอยู่ ในสนามและนอกสนามเนี่ย ได้ได้ได้ดูฟุตบอลที่สนุกแล้วแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยเราต้องการให้แฟนบอลสมุทรสาครเนี่ยสมหวังสักทีกับการเลื่อนชั้นที่รอกันมานาน
อืม ครับ
นะครับผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่าปีนี้ เราน่าจะทำได้นะครับถ้า ทุกคนยังสนับสนุนทีมอยู่ถ้า นักเตะเองเนี่ยนะครับเล่นได้ตามแทคติกโค้ชนะครับผมเชื่อว่า ไม่น่าไม่น่าไม่น่าพ้นเราแน่นอนเราต้องเป็นหนึ่งในสามทีมที่ขึ้นไปทีสองแน่นอน
ครับ ครับอ่ะเอาล่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในช่วงแรกของเลกนี้นะครับของสมุทรสาคร เอฟ ซี เดี๋ยวถ้ามีโอกาสรบกวนมาพูดคุยกันอีกนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเสี่ยแบงค์มากนะครับจากสมุทรสาครนะครับ
ได้ได้ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
เอาละ เอาละครับในเบรกนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาพบกันในเบรกหน้านะครับ